อันนี้เราใส่แค่เนยนะ ถ้าเราใส่น้ำตาลเข้าไปมันก็จะเป็นรสหวาน
มันจืดอ่ะ
อันนี้ออกเค็มๆนิดหน่อย ก็สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมจะมา ทดลองทำป๊อปคอร์นดูจากข้าวโพดเนี่ย เก็บมาจากในไร่ ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นป๊อปคอร์นให้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองมาทดลองทำดูนะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราแกะ นี่ก่อนนะ แกะข้าวโพด ใส่ใน ถ้วยก่อน นี่ก็อยู่ว่างๆครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ลองมาทำป๊อปคอร์นดูครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้เปล่าเนาะ อันนี้มียูมาช่วยทำ วิ่งไปวิ่งมา โคตรดื้อเลย ลูกเจอ้อลูกประหลัดโดด เฮ้ยพอแล้วมันเยอะแล้วยู เรามาทำป๊อปคอร์นกัน เดี๋ยวลองล้างดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าเขาต้องล้างหรือเปล่านะแต่ผมล้างไปแล้วแหละ มันจะเป็นป๊อปคอร์นให้หรือเปล่านะ ใช่ครับ ถือถ่ายนะเปียกให้หน่อย นี่โคตร เตรียมใส่เตานี้ ก็เตรียมฝาด้วย จะเป็นป๊อปคอร์นให้เราหรือเปล่า ใส่เลยไม่รอให้มันร้อนหรอก นะ ก็ใส่เนย เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งปิด
อยู่กลัว
กลัวอะไร
กลัวมันระเบิด ปิด
ดูสิจะเป็นป๊อปคอร์นนะ นี่ครับ นี่ครับมันก็เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้วเห็นไหม เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
อุ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหม นี่ครับนี่ครับเป็นไงล่ะ ป๊อปคอร์นเรา แตกเต็มเลย โอ้ข้าวโพดนิดเดียวแบบได้โคตรเยอะ ปิดเตาแก๊สอยู่น่าจะ แตกหมดแล้วแหละ
อ่ะปิดถูกเลยเหรอ
นี่ครับ เอาจานมาอยู่ ป๊อปคอร์นของเราก็ประสบความสำเร็จครับดูนี่โอ้โห โคตรน่ากินอ่ะ
ใส่เนยเพิ่มสิ
ดูดิโอ้โห อยู่ อาจารย์มีอีกเหมือนจะไม่พอเต็มแล้ว
จานเปียก
เปรี้ยวไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นถ้วยดิ
เอา
ถ้วยใหญ่อะ ไหม้แล้วเร็วอยู่
ฮะ
มันร้อนไหม้แล้วเนี่ย เห็นไหม ไหม้เลย
โอ้ไออันเนี้ยหวานๆเนี่ยอันเนี้ย อันเหลืองๆนะ หวาน
มันไหม้ทิ้งไปนะ
อ่ะ
เย้ สำเร็จครับ
ไม่ร้อน
นี่ป๊อปคอร์นเรา ดู
ไม่เอา
จานใส่จานช้านิดเดียวดำปีเลย อันนี้เราใส่แค่เนยนะถ้าเราใส่น้ำตาลเข้าไปมันก็จะเป็นรสหวาน
มันจืดอ่ะ
อันนี้ออกเค็มๆนิดหน่อย ก็ การ คั่วป๊อปคอร์นของเราก็ประสบความสำเร็จครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่อง Peaklife ไปเที่ยวกันด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ได้เที่ยวก็ทำอะไรกินอยู่บ้าน สองคนกับยู ดู นี่ เป็นครั้งแรกที่คั่วป๊อปคอร์น อร่อยมาก แต่ได้นะมันไหม้ ยูจิบจานให้ช้า โทษอยู่ ไหม้เลยเห็นไหม
ไม่เอาออกนะไม่กิน Never let go.